สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เด็กไทยสุดเจ๋ง ทีม Dtac Talon ทีม อีสปอร์ต ไทย สามารถคว้าแชมป์โลกจากการแข่งขัน ROV รายการ Arena of Valor World Cup สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมรับเงินรางวัลกว่า หกจุดห้า ล้านบาท โดยมี สิบหก ทีมจาก แปด ประเทศ ได้แก่ ไทย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน เวียดนาม อินโดนีเซีย และบราซิล สำหรับการแข่งขัน Arena of Valor World Cup เป็นการแข่งขันกีฬา e-sport ของเกมยอดนิยมอย่าง ROV Arena of Valor ซึ่งจัดขึ้นโดยค่ายยักษ์ใหญ่ในวงการเกมอย่าง Tencent Game และ Garena โดยเริ่มจัดการแข่งขันในปี สองพันสิบแปด ที่เมืองลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา และปี สองพันสิบเก้า ที่เมืองดานัง ประเทศเวียดนาม ก่อนจะงดจัดการแข่งขันไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เพราะการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ส่วนการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการจัดการแข่งขันแบบออนไลน์ จากเพจข่าว Arena of Valor World Cup ก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ขอแสดงความเคารพทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน ROV ทุกทีม และขอบคุณที่ร่วมแสดงความยินดีกับแชมป์โลกของประเทศไทย ชาวไทยขอส่งความรักให้กับพวกคุณจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไป ยินดีกับไทยแลนด์ด้วยรักจากใจเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีม Dtac Talon แชมป์โลกทีมใหม่จากไทยแลนด์ ด้วยความจริงใจจากทีม เอ โอ จี คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วยไทยแลนด์จากไต้หวัน คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีม Dtac Talon กับแชมป์โลกครั้งแรกของไทยแลนด์ หวังว่าแชมป์นี้จะช่วยให้แฟน ROV ชาวไทยมีความสุข ทดแทนที่โคโรนาไวรัสทำให้พวกเขาเบื่อ เพราะต้องอยู่กับบ้านจากสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อไป การได้แชมป์ก็สุดยอดแล้ว แต่การได้แชมป์โดยไร้พ่ายนั้นสุดยอดยิ่งกว่า ยินดีด้วยไทยแลนด์จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป เกมนัดชิงชนะเลิศพวกคุณเล่นได้ตื่นเต้นและเร้าใจมาก สุดท้ายแชมป์ก็ต้องเป็นของทีมที่แข็งแกร่งกว่าเสมอ ยินดีด้วยไทยแลนด์จากไต้หวัน คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนาม Dtac Talon พวกคุณมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและน่าประทับใจ ตั้งแต่เริ่มต้นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ ดังนั้นการคว้าแชมป์จึงเป็นสิ่งที่คู่ควรสำหรับพวกคุณ คอมเมนต์ต่อไป มันเป็นนัดชิงชนะเลิศที่สวยงามและคลาสสิกที่สุดอีกนัดหนึ่ง ยินดีด้วยไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีม Dtac Talon Thailand จากเวียดนาม แล้วพบกันใหม่ในรายการ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด คอมเมนต์ต่อไป อย่างน้อยแชมป์ก็อยู่กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป แชมป์ไร้พ่าย ไทยแลนด์พวกคุณทำในสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ยินดีจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีม Dtac Talon Thailand จากไต้หวัน หวังว่าปีหน้านัดชิงชนะเลิศ คงจะได้เจอกับพวกคุณอีกครั้งนะ คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วย Dtac Talon ฉันเป็นแฟนตัวยงของทีมไทยและทีมอินโดนีเซีย และฉันก็ตามเชียร์พวกคุณมาโดยตลอดในทุกทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ ดีใจที่ได้เห็นประเทศไทยได้แชมป์โลก รักนะจ๊ะจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไป iPod Pro เล่นดีมากในเกม เจ็ด ขอแสดงความยินดีกับทีม Dtac Talon และประเทศไทยด้วย จากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วย Dtac Talon Thailand จากไต้หวัน ทั้งสองทีมทำดีที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าทีม เอ็ม โอ พี ไต้หวัน จะแพ้ในนัดชิงชนะเลิศปีนี้ก็ตาม คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วยประเทศไทย ปีนี้ฉันสนับสนุน Dtac Talon นะ จากสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความเสียใจกับทีม เอ็ม โอ พี ไต้หวันด้วยนะครับ ปีนี้ทีม Dtac Talon Thailand เขาแข็งแกร่งจริง เป็นทีมที่ไม่เคยแพ้ใครในทัวร์นาเมนต์เลย คอมเมนต์ต่อไป ปีหน้าแชมป์จะตกเป็นของเวียดนาม แต่ปีนี้ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ด้วยนะ จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ปีนี้เป็นปีที่สุดยอดของพวกคุณจริงๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไป ยอดเยี่ยมมาก Dtac Talon Thailand พวกคุณเหมาะสมแล้วที่จะเป็นแชมป์ในปีนี้ ยินดีด้วยจากเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยความจริงใจจากบราซิล คอมเมนต์ต่อไป ไทยแลนด์เป็นทีมที่น่ากลัวและมีศักยภาพตั้งแต่เริ่มมีการจัดการแข่งขันมา และปีนี้พวกคุณก็ได้แสดงศักยภาพที่น่าเหลือเชื่อ ด้วยการเป็นแชมป์ไร้พ่าย เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีทีมไหนทำได้ ขอแสดงความยินดีด้วยจากจีน คอมเมนต์ต่อไป บอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมของไทยแลนด์ ยินดีด้วยจากเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วย Dtac Talon Thailand จากอินโดนีเซีย และขอชื่นชม iPod Pro เป็นผู้เล่นที่ฉลาดมาก คอมเมนต์ต่อไป ขอชื่นชมผู้บรรยายการแข่งขันชาวไทย บรรยายได้เร้าใจและสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไป ช่องสตรีมสดของ Dtac Talon Thailand บน YouTube อยู่ที่ไหน ใครพอจะรู้ช่วยบอกหน่อย ฉันต้องการสนับสนุนพวกเขา คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับ Dtac Talon และชาวไทยทุกคนสำหรับแชมป์โลกในปีนี้จากสปปลาว คอมเมนต์ต่อไป เวียดนามคือแชมป์ Combat แต่ไทยแลนด์คือแชมป์ Backdoor คอมเมนต์ต่อไป ฉันมาจากไต้หวัน ถึงแม้ทีมจากไต้หวันจะแพ้ทีมจากไทยแลนด์ในนัดชิงชนะเลิศ แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วยเวียดนามรักไทยแลนด์ เพราะเราคืออาเซียนด้วยกัน คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์และผู้เล่นในทีม Dtac Talon ทุกคน พวกคุณทำได้ดีมาก และสมควรได้รับผลลัพธ์ที่ดี พวกคุณมีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นแชมป์ในปีนี้ ไม่มีโชค ไม่มีการโกง แต่เป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมของทีม การรอคอยแชมป์ระดับนานาชาติที่ยาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว พวกคุณเป็นราชาแห่ง อาร์ โอ วี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป เป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดไร้ข้อกังขา ยินดีด้วยจากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไป ถึงแม้ฟิลิปปินส์จะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน แต่ก็อยากเข้าร่วมนะ ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณทีมจัดการแข่งขันที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ให้ได้รับชมการแข่งขัน นัดชิงชนะเลิศมันตื่นเต้นและเร้าใจมาก ต้องลุ้นตลอดเวลา คอมเมนต์ต่อไป ถึงแม้ปีนี้ทีมอินโดนีเซียผลงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ขอสัญญาว่าปีหน้าพวกเราจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไป ทีมบราซิลเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของอเมริกาใต้ แต่ทำผลงานได้ต่ำกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้ ต้องขอโทษชาวอเมริกาใต้ด้วย ยินดีด้วยกับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป ประเทศจีนมีคนเล่น อาร์ โอ วี มากที่สุดในโลก แต่ทีมจีนกลับทำผลงานได้น่าผิดหวังมาก มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์จากเวียดนาม ปีหน้าเรามีนัดกันที่รอบชิงชนะเลิศ หวังว่าพวกคุณจะมาตามนัดนะ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ